สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ล็อคคอตีเข่า
จะมีแต้มตรงไหนนะครับนะล็อกคอตีเข่ามีด้วยเหรอนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเว็บไซต์ของ POK อีกเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ผมช่างยันก็เป็นสีขาวนะครับนะก็เป็นสีขาวก็เปิดก่อนครับ คู่ต่อสู้เปิดม้าขึ้นมานะครับ ผมก็ม้าด้วยนะครับนะฮะ เขาม้ามาอีกแล้วนะครับ แต้มนี้ก็เป็น ม้าเทียมสู้กับม้าโยงขวานะครับเพราะว่าช่างยันนะครับ ก็เปิดกันตรงๆนะฮะว่ากันไปเลยนะครับว่าม้าโยงขวามา มาอีกแล้วครับท่านนะ ตามนี้ก็ อยู่ในการนะเปิดลูกทรงนะครับ คู่ต่อสู้เปิดม้าเทียมเลียงพลหรือเปล่าเนี่ย โอ้ นะแต้มนี้เขาใช้เรือมากดนะฮะมากดโคนนะครับ โอ้โหผมก็เปิดรูปทรงของม้าโยงขวาไปก่อนนะครับขึ้นรูปแบบรูปหมากนะครับให้ พร้อมก่อนนะครับ แล้วก็จะโจมตีจะเดินยังไงจะแปรขบวนเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อไปนะครับ คู่ต่อสู้ก็เปิดเป็นม้าเทียมมานะครับนะม้าเทียมขุนพลเดี่ยว นะใช่หรือเปล่านะครับ ก็เจอกันเมื่อวานนะครับเกมเมื่อวานนะฮะวันนี้ เขาขอ แก้มือนะครับผมก็แก้มือก็แก้มือนะครับอีกเกมหนึ่งนะครับ นะฮะ คู่ต่อสู้เขามีเรตติ้งอยู่ที่ 1,500 1,600 เหมือนกันนะครับเพื่อนๆฮะ แต่นี้ผมยัดเบี้ยริมเข้าไปก่อนนะครับหวังโจมตีเบี้ยแล้วก็ทำลายเบี้ยเขานะครับ แต่เขาก็ไม่กินนะครับ ขยับขุนมาด้านซ้ายมือนะครับ สงสัยนะฮะคู่ต่อสู้คนนี้นะเขาจะรู้ว่ามาโยงขวานะต้องตีด้านขวานะหลบไปด้านซ้ายเลยนะครับ ผมก็ โยนม้าไปริมกระดานเลยครับนะโยนม้าไปริมกระดานนะครับม้ากลางปีกไปนะครับ เขาใช้เรือมากดเบี้ยไว้นะครับ นะฮะ ถ้าเขาไม่ใช้เรือมากดนะครับนะฮะผมอาจจะเอาเบี้ยแทงนะครับแทงโคนนะครับ ก็จะมันกันไปเลยนะฮะ แต่นี้ผมก็ ดูแล้วนะครับ เล่นกันตรงกลางนี่แหละ เปิดปูสามเบี้ยเข้าไปเลย คู่ต่อสู้สกัดนะครับสกัด สกัดเบี้ยตัวนี้เข้ามานะครับผมก็เสริมโคนเข้าไปอีก เสริมโคนขึ้นไปนะฮะ เขาเสริมเม็ดเข้ามาโอ้แต่เราไม่ได้อยู่ตากดนะฮะก็ไม่ต้องกังวลอะไรเท่าไหร่นะครับ ผมนี่นะครับนี่ฮะ ไม่รู้จะทำอะไรก็เอาเรือไปกดไว้ก่อนนะครับขุนเขานะฮะ เป็นยังไงขุน โอ้แต้มนี้เขาหลบทันทีแล้วนะครับนะ เพราะว่า8ชั้นนะครับดูหน้าเรียงเป็นหน้ากระดานเลยนะ8ชั้นฮะรวมทั้งขุนด้วยนะครับเอา ขุนเขาหลบไปแล้วนะครับก็ตามมากดอีก ไปไหน โอ้ เขาขึ้นถือว่าพร้อมแล้วนะเขาไม่หลบนะครับแต่นี้ก็กินตัดเข้ามาผมก็ต้องกินด้วย ยังไงดีโอ้เขากินฉีกระเบิดเถิดเทิงให้ กันไปหมดแล้วนะครับ แต่นี้ผมก็ดูแล้วนะฮะเอาอะไรกินดีนะฮะ เอาเบี้ยกันแล้วกันนะฮะมันมีแท่นอยู่แล้วนะครับตำแหน่งตรงนี้นะผมเสีย2แท่นเลยนะครับตรงกลางนะครับเพื่อนๆนะแต่ก็ ต้องดูกันไปยาวๆนะครับ โอ้แต้มนี้นะเขาแทนเทิร์นแล้วเขาไม่สนใจเขาแทงม้าไว้ก่อน เขาแทงม้าเราก็แทงโคนเข้าไปนี่นะครับแต้มนี้สวนไปเนี่ยสวนไปนะครับ นะ ยังไงดีนะครับคู่ต่อสู้นะฮะแทงโคน เขาแทงม้านะครับเขาจะกินม้าไหม โอ้เขาหลบนะครับเราก็หลบแต้มนี้เขาหลบแต้มนี้นะครับผมก็ต้องหลบด้วย นะครับ ผมมาหลบมาด้วย เขาโคนกินโคนนะครับผมก็ม้ากินอ้าว โอ้โหแต้มนี้นะครับ เบียร์ขาดแล้วครับเขาก็กินไปเลยนะครับกวบเข้าไป เอาแล้วครับน่าคู่ต่อสู้ เกมนี้นะครับขอแก้ตัวมาเดินได้ดีเลยนะครับนะ ไปจัดต่อไปนะครับ แต่นี้ผมก็พยายามนะฮะระเบิดหน้าโคนเขาบ้างไอ้หน้าขุนเขาบ้างนะครับเพราะว่า เรือเราอยู่ตรงนี้ฝั่งตรงนี้นะครับโจมตีตรงนี้เนี่ยนะฮะ ผมกินตัดเข้าไปเขาก็กินตัดเข้ามานะครับนะ ปูเบี้ยคู่ขึ้นไปเลยนะครับเพื่อความสวยงาม ทำยังไงดีนะครับคู่ต่อสู้นะฮะโอ้เขากินนะฮะเราก็ต้องกินด้วย ได้เบี้ยคู่เทพเข้ามาแล้วอีกหนึ่งคู่ตรงกลางกระดานโอ้โหสวยงาม แต่นี้เขาใช้เรือมากด ม้านะครับแล้วก็ม้าก็จับสองไว้ด้วยนะครับก็ต้องหลบนะฮะหลบขุนไปผูกนะครับ เขาแทงเบี้ยเข้ามาโอ้โหแทงเบี้ยแต้มนี้ นะฮะ หวังโจมตีหน้าบ้านเราเราก็จะโจมตีหน้าบ้านเขาบ้างนะครับ ดูแล้วม้าไม่ปลอดภัยแน่ ขยับนะโยกม้าไปดีกว่านะครับโยกม้าไปก่อนนะครับ เขาใช้เบี้ยกินแล้วก็กินเขาต่อเม็ดแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรก็เดินใส่ขึ้นไป ตามทางที่เรามีนะครับ แต้มนี้เขาปูด้านริมนะฮะเบี้ยริมขึ้นมานะครับ เบี้ยริม3ตัวนี้นะถ้าเขา หงายได้นะครับโอ้โหสู้เรือได้ลำๆเลยนะฮะเป็นลำเลยนะครับ แต้มนี้ก็ ไม่สนใจนะครับขวามือนะฮะสนใจโจมตีขุนดีกว่า ตีลุกเข้าไป ตีอีกแล้วอีกหนึ่งที <laughs> บ้าหรือเปล่าเนี่ยตีมัวแต่ตีลุกนะ เอา นะตีลุกเพื่อสร้างจังหวะนะครับเพื่อนๆนะสนุกสนานกันไป นะ เราก็จะทำยังไงดี ผมก็พยายามหมุนม้านะครับเอาม้าหมุนนะครับนะม้าหมุนนะครับไม่ใช่พิโก้ม้าหมุนนะ ตอนนี้หมุนม้ามา คู่ต่อสู้เขาก็ ใช้ม้าขึ้นมาจับโคนนะครับ เราจะยืนให้กินก็ใช้ที่นะครับไม่เอานะครับม้าเรามี เราขายยาวกว่าหมุนม้าอีก โอ้โหแต้มนี้นะฮะเขาจะกินเข้ามาไหม เขาขยับขุนออก นี่แหละครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับขยับขนออกนะครับเราก็ต้องคิดแนวทางให้ดีนะครับ เราก็ โดดม้าเข้าไป นี่นะครับหมากรุกก็ต้องมีการกันดักนะครับอย่าให้ไป แล้วม้าเราก็ไปกลัวจับเม็ดม้าเขาก็เดินไม่ได้คั่วเลยสองลำ แต้มนี้ม้าขึ้นไปยืนได้สวยงามมากๆเลย อ่ะ คู่ต่อสู้เขาอ้าวเขาถอยโคนกลับไปหวังว่าจะใช้โคนมาแทงม้าใช่ไหมล่ะ ผมเห็นจังหวะนี้นะครับผมก็ ใช้เรือออกของ7ของ8เลยนี่หวังจะไปตีลุกแต่อย่าขึ้นมานะตีลุกนะกินม้าฟรีอีกนะครับโอ้ยนะขึ้นมาไม่ได้นะครับขึ้นมา เอาโคนมาขึ้นมาไล่ม้าเราไม่ได้นะครับนะถ้าเอาโคนขึ้นมาไล่ม้านะฮะผมก็เอาเรือตีลุกนะครับ เขาไปไม่ได้เขาต้องใช้ม้าปิดม้าปิดผมก็กินเรือลุกโอ้โห จัดไป แต่นี้เขาก็เอาม้ามาผูก เบี้ยไว้ก่อนนะกันเบี้ยขาดนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับเขาขึ้นไม่ได้แน่นอนนะฮะมันเป็นทีนะจังหวะของเราก็ตีลุกเข้าไป ลุกเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โห เขาเอาม้าปิดนะครับ ม้าตัวนี้เรายืนกลางกระดานนะครับอย่างเท่เลยอย่างเท่เลย เขาปิดนะครับเขาพยายามจะดิบขุนหนีหนีเหรอเอาม้าขึ้นไปอีกตัวหนึ่งจับเบี้ยนะโอ้โหจับเบี้ย2ตัวเบี้ยตรงนี้ต้องฟรีแน่ เขาจะทำยังไงดีนะฮะ โอ้โหใจถึงพึ่งได้นะครับเอาเรือกินม้าเราเข้ามาเลยนะก็กวบเข้าไป เราก็กินกวบเข้าไป โอ้ แต้มนี้นะเอาละเอาแล้วเมื่อกี้เป็นรองเบี้ยนะครับตอนนี้ ได้เบี้ย ได้เรือคืนโอ้โหพอสู้กันได้เอาละ เรามีเรือสองลำ ป่องเขาหนีมาเขาหนีมา เขาหนีมาเขาจะเอาใช้เบี้ยแทงเราหรือเปล่า ผมก็กินเปิดเข้าไปนะครับนี่กินแต้มนี้นะฮะจังหวะ เดี๋ยวผมจะใช้ม้าเปิดลุกด้วย เรื่องของเรื่องใช้ม้าเปิดลุกแต่ว่าจะเปิดทางไหนยังไม่รู้ เมื่อกินเข้าไปแล้วเขาก็กินกลับมาเมื่อเขากินกลับมาเราก็ เห็นว่าเราน่าจะได้กินเบี้ยถึง2ตัวนะครับเปิดลุกเข้าไป เปิดลุกด้วยแล้วก็ลุกด้วย นะฮะเปิดลุกครับ แต่ตรงนี้นะขุนเขาก็ต้องหนี เขาหนีนะครับหนีแต้มนี้ ผมก็หนีอีกหนีไปขู่กินเรือกินเบี้ย เอ้าคู่ต่อสู้กดขุนเรา กดขุนเราอยู่ไม่ปลอดภัยนะครับก็ต้องหลบ หลบไปก่อน เมื่อหลบไปก่อนนะฮะเมื่อกี้กินเบี้ยได้นะครับแต่กินไม่ดีนะครับเขาเอาขุนเปิดลุกกินม้าเราม้าหายนะครับนะแต่ตรงนี้ต้องระวังครับเพื่อนๆนะครับ เขาใช้ม้ามาผูกโอ้ใช้ม้ามาผูกเรามีเรือสองลำก็เอาเรือไป จับกินเบี้ยอีกตัวหนึ่ง เขาเรือมาผูกอีกโอ้โหแต้มนี้เอาเรือมาผูกเหรอ แต้มนี้นะฮะช่างยันพยายามจะบอกเพื่อนๆทุกท่านนะครับเล่นไปคิดไปนะครับ หาทางหาแท่นหาทางนะตัวโยน ตัวลอยอะไรพวกนี้นะครับพยายามคิดไว้นะฮะว่าเรามีแต้มตรงไหนแต้มนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ ลอยเข้าไปเลยกินไหมให้เขาเอาม้ากินก็ได้เราไม่ได้ห่วง <laughs> เราไม่ได้ห่วงเขา เขาใช้อะไรกินจะใช้เบี้ยกินเรือขาดโอ้เขาใช้ม้ากินแต้มนี้นะครับ เมื่อใช้ม้ากินแต้มนี้ จางยันก็จะปลดอาวุธแหละ นะผมจะใช้เรือ กินเบี้ยเข้าไปจับเบี้ยซ้ายขวานะครับม้าก็ขาดด้วยต่อเรือไปในตัว โอ้คู่ต่อสู้ไม่ยอมนะ จะแลกม้ากับเรานะถ้าเราเอาขุนนะ กินม้าเขาก็กินม้าเรานะครับ แต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะฮะ จังหวะมันเป็นทีของเรา เรา ลุกเข้าไปแบบนี้สวยงามผูกม้าไปในตัวด้วยลุกไปด้วย โอ้โหขุนเขา ไปไหนติดก็ไม่ได้นะครับ หลบนะหลบแล้วก็ รับประทานม้าเข้าไปอีกหนึ่งตัว มันอยู่คนเดียวแล้วครับตอนนี้นะ ยังไงยังไง อ๋อเขาดันเม็ดมาแต้มนี้นะดันเม็ดมาจะมาแทงโคนแทงลุกเราหรอนะฮะไม่เป็นไรครับ เอา ตรงนี้เขามาตีลุกไม่ได้ก็โคนขึ้นไปก่อน เขาเม็ดแทงลุกนะครับเอาเม็ดแทงลุกก็หลบไปทีนึง อ้าวหลบลงล่างเลยนะครับนะฮะการที่ผมหลบลงล่างอย่างนี้นะครับเพื่อต้องการเอาตำแหน่งนะครับของโคนไปยืนตรงหน้าขุนนะครับเห็นไหมฮะเราต้องหาทางของเราด้วยนะครับเพื่อนๆนะพยายามสร้างไอเดียสร้างความคิดไว้นะครับว่า ไอ้ตัวนี้มันบังตัวนี้อยู่เราจะไปยังไงต่อนะครับ เขาก็ใช้ เรือมากดขุน มากดขุนเราก็ใช้โคนขึ้นไปบัง จ่อกินเม็ดอีกต่างหาก แต้มนี้นะ โอ้โห ระวังระวังให้ดีแต้มนี้เขาลอยมานะฮะเอาขุนไปกินในเรือขาดเลยนะครับนะ ขุนก็หลบไปข้างๆยังไม่หิวยังไม่กินนะครับเอา ยังไงต่อ แต้มนี้เขาก็ใช้เรือนะมากดโคนไว้ผูกเรือไว้ดูในตัวด้วย เขาก็ต้องพยายามนะฮะช่วยเหลือพรรคพวกกันนะแล้วไอ้เม็ดตัวนี้มันขาดนะครับ ขาดนะครับมันจะขาดในอนาคตนะฮะ ผมก็โคนตีลุกเข้าไปทีนึงก่อน ไปไหนดี เอามาตรงนี้เหรอมาตรงนี้นะฮะ มาตรงนี้ เราก็เรือตีลุกเข้าไปอีกทีนึงเรื่องของเรื่องเราอาจจะกิน เม็ดนะครับ เขาก็หลบไปนะครับ แต้มนี้นะฮะ ผมก็ดูแล้วนะโอ้เม็ดนี่ไม่เป็นไรนะครับขอจังหวะทีเดินก่อนนี่ ไม่กินเม็ดด้วยขอทีเดินก่อนเอาเรือออกมาเรือตรงนู้นไม่มีประโยชน์มาออกทะเลดีกว่า นะฮะ เป็นยังไงนี่เม็ดมีปัญหากันแล้ว นะ โอ้ เขาเอา ขุนไปจับจะกินม้าแล้วเหรอไปกินม้าอย่างนี้เรือเราออกทะเลแล้ว แต่นี้ก็ต้อง ตีลุกเข้าไปอีกโอ้โหเข้ามาอยู่ในวงล้อมเราเลยนะครับมีทั้งม้าทั้งเรือสองลำโคนตัวขุนอีกตัวหนึ่ง ไปทางไหน โอ้โห ไปอยู่ตาอับเขาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เอาเม็ดตัวนี้ยังไม่หิวยังไม่อยากกินม้าออกไป จะเอาเรือม้าไปลุกจนอีกแล้วนะครับ นะฮะไม่ทำอะไรโดนลุกจนนะฮะตำแหน่งที่ม้ายืนอยู่ โอ้ทิ้งโคนอีกครับเพื่อนๆนะฮะ โอ้ทิ้งโคนอีกแล้วกินโคนก็ได้นะครับแต้มนี้นะฮะ แต่ช่างยันไม่เอาช่างยันจะกินขุน <laughs> นะครับ อ๋อนะ ดูแล้วนะครับคู่ต่อสู้ก็คงจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ทั้งโคนทั้งเม็ดนะทั้งม้านะไปไม่ได้นะครับ เดินก็ไม่ได้นะครับแต้มนี้ผมไม่สนใจแล้วนะครับ ผมจะกินขุน ก็คู่ต่อสู้ก็ ขอยอมแพ้ไปนะครับ เพื่อนๆฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ นะฮะ วันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็นะคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนะครับ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย